อืม สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจินหลายแนวครับผมมาดู การยกร่องมันครับ
ยกไม่ตรงเลย
อืม ของมือใหม่หัดซิ่งครับนี่ อู้เกือบห้ามปาจเกเฮ้ยมายายพา <laughs> ห้ามได้เปียกนาลเปิดเลย มาดูการตั้งพลานของ มือใหม่ครับไม่มีใครสอนนะนี่ ขับเองตั้งเอง ชงเองกินเอง
งูอ่ะ
อืม อันนี้ปั่นครับแล้วก็ ไม่ได้ไปรีวิวท่อนี่ ไม่ได้ไปรีวิวท่อนี่อุ้ยซื้อมานี่ ลาซาด้าลาซาด้าเลยท่อ สั่งที่ไหนท่ออ่ะ เองสั่งท่อไปหน้านี่ท่อนี่
ทอน
เออเนี่ยท่อเลสเนี่ย
อ๋อ สาขาเดียวกันกับของพี่เอก
อ๋อซีสเกต
อูช่างบิ๊ก
อ๋ออูช่างบิ๊กครับนี่
เทอร์โบ
โอ้บิ๊กเทอร์โบบ้านลุโทเจริญเลยวะ นี่ นี่สั่ง ร้านเดียวกันกับ แอล สี่ เจ็ด ติดโบนั่นแหละ
พันสาม
พันสามครับนี่
รวมส่ง
ช่างบิ๊กเนอร์นี่ช่างบิ๊ก พันสามพร้อมทรงเนอร์ แล้วนำดักเทอร์โบเนี่ย เดี๋ยวครับ แอล สี่สิบหนึ่งแปด ไม่มีใครสอนนะตั้งผานนี่ตั้งเองเลยโอ้ มาดูการกินดินก่อนโอ้ย ระวังลิ้นนะระวังลิ้นนะเอ้ย มือใหม่นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม โอ้รู้สึกว่าจะกินใหญ่ และก็เยอะมากเลยโอ้ยพูดพูดเลยมัน ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจินไรแน่ครับผม อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่ครับ แต่ก็อยู่ในสายฮาครับผม สบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรครับ มันจะเกไวด้วยครับเด้อคลิปนี้ มาเบิ่งจักหน่อยเด้อครับเด้อ ประมาณสี่ไร่เด่นอุ้ย ผมไม่มีไรนากับข้าวดอกมาถ่ายเลย มีแต่ คนขยันนะครับในหมู่บ้านนี้โอ้โห ปลูกปลูกมันกันว่าเล่นเลยครับผม คลิปนี้ก็ มาชมครับ แอล สี่สิบ ครับผม มือใหม่ครับหัดยกครับผมมาดู ก็พอได้อยู่ครับผม อาจจะไม่ เซียนเซียนเหมือนมืออาชีพครับ เดี๋ยวสักพักก็เก่งนะครับผม ต้องหัดยกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังเพลิดเพลินครับได้ท่อยาวๆใหม่ครับ ขยันกว่าเก่าครับได้ท่อใหม่ พันสามพร้อมส่ง ตอนนี้กำลังเพลิดเพลินกับการ ได้ท่อใหม่ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้แหละวัยรุ่นครับจะได้ มีกำลัง ในการทำงานนะครับต้องมีสิ่งแต่งเติมงั้นขี้เกียจ ดูอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห มือใหม่นะครับตั้งเองนะครับไม่มีใครบอกเลย อันนั้นผ่านนะมือสองครับ เจอกรวดดังกรอบ ไปแล้วครับ จะประมาณนี้นะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับผม มือใหม่หัดยกร่องครับ นำโดย แอล ซี สิบ หนึ่งแปด นะครับ ดูแต่ละร่องครับ ก็พอปลูกมันได้อยู่ครับ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวสักพักก็จะ ชำนาญนี้ขนาดคนชำนาญก็ยังยกเบี้ยวอยู่ครับ แค่นี้ก็ถือว่า พอปลูกได้แล้วครับได้เสียบแล้ว ครับคลิปนี้ เอาละครับ กำลังเพลิดเพลินกับการได้ท่อใหม่ แล้วก็กำลังตั้งใจศึกษาการยกร่องอยู่ครับ มาชมอีกครั้งหนึ่งครับ ไปแล้วครับ นี่มาชมยาวๆแล้วเดินถ่ายตามเลยครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ดูประมาณนี้ใช้ได้หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญครับคนขับก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญ แต่รู้ว่าอยากได้ร่องใหญ่ๆ ดูครับ โอ้กรีดมากเลย ติดตามไปติดๆเลย ความบันเทิงนะครับช่องนี้ สายหาครับ เดี๋ยวผมถ่ายก็จะไปทำงานต่อครับ วันละคลิปพอ เดี๋ยวจะเกิดการเบื่อครับ ดูครับคลิปนี้ช่วยดันหน่อยนะ จิตไรแนวครับ
มันจะได้สวยตาไม่แตก
นี่นี่
มันจะงอกไว ผลผลิตออกมาเยอะ
นี่นี่
จำไว้
นี่มาดูเทคนิคการตัดต้นมัน
ครับ
อืม
อันแสดงจะนี่เอง
อันนี้พันธุ์อะไรนี่
แปดหนึ่งครับแปดหนึ่งครับ
อ้าวนึกว่าพันธุ์ต้นมัน
มาพันต้นมันด้วยครับ
เป็นหนึ่งครับผม อันนี้เมาขาดหรือว่ารายวันนี่
รายวันครับรายวันครับ
โอ้รายวันนี่แต่เมาขาด
เจ้าของไม่มาสักทีเลยนี่คนงานมาตั้งแต่เช้ามืด
คนงานมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ตัดต้น
ตัดต้นรอยกโอ
หมดไปหลายกองแล้วเนี่ย้ เจ้าภาพลอยถ้วยจริงๆเลย
<laughs>
<laughs>
จะภาพนึกว่าเมาขาดไม่มาดู
ไม่ได้
ตัดรอยกร่องก่อนครับผม
เรียงให้มันเป็นหน้ากระดานเด็ก
อันนี้มีแต่มือโปรนะครับการเสียบต้นมันอุ้ยสุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยวเสียบให้ดูแกะจะเสียบปล่อยมือต้อง
ครับ ดูแต่การตัดก็รู้นี่สมันในปริกสมันในปริกเลยแบบ เดี๋ยวไปชมการยกร่องต่อครับผม ไปแล้วครับ กำลังเพลิน กำลังตื่นเต้นได้ท่อใหม่โอ้ มาชมต่อครับนี่มาดูการโอ้โห ชมแบบจะๆเลยครับ ตั้งยกแบบใหญ่มากครับผม ประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับ ดูกะด้วยสายตาผมนี่โอ้โห จะเสียบง่ายครับถ้ายกแบบนี้ แล้วก็ดินก็ยังเปียกๆเลยครับ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ ผมจะมาถ่ายลงเพียงแค่นี้ก่อนนะ เพราะไม่ได้ถ่ายให้ยกให้มันเสร็จ เพราะผมต้องมี ภาระต้องไปทำอีกครับ อาชีพพ่อค้าครับต้องไปขายของ ต้องไปเตรียมของไปขายตลาดนัดของผมนะครับผม อันนี้ลอยมาแบบสี่ห้านาทีครับ เพื่อเป็น เพื่อเอ่อ เพื่อจะได้มีแรงทำงานกระชุ่มกระชวย โอ้ทำไม่ได้มาท้ายนี่มันตึงงิดตึงงิดครับ ครับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับกินหลายแนว ตอนนี้ก็ได้ครึ่งประมาณครึ่งแล้วครับเกือบจะเสร็จแล้ว ขอฝากเป็นกำลังใจและติชมเรื่องการยกร่องด้วยครับ คอมเมนต์มาได้นะครับยกร่องแบบไงให้สวยและสวยงาม เราจะได้เสียบง่ายครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม